สบายดีจ้าพี่น้อง สุผู้สุคนเด้อจ้า เอาผ้าอัดปากออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้าพี่น้องเด้อ มื้อวานนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ลงคลิปคลิปเดียวมื้อวานนี่หั่น มีเวียกแน่ คาเวียก แล่นเวียกให้ลูกให้หลานพี่น้องเอ้ย แล่นเข้าห้องล้าห้องการให้ลูกให้หลาน แล่นหลายอย่าง แล่นก็จนค่ำมาจั่งแล้ว แล้วเวียกนะ ออกมาขอบคุณนั่นน้องส้ม แล้วก็อันหยัง แล้วก็ขอบคุณพี่สาวใจดีฮ้านแจ่วฮ้อน เพิ่นว่าทางไทยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เพิ่นได้ส่งเงินมาคนละอัน อันนะพี่สาวนั่นเพิ่นส่งมา 200 บาท แล้วก็เงินน้องส้มนะ 500 บาท รวมกันเป็น 700 บาทเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ มาช่วยเหลือยายผู้เพิ่นนอน เพิ่นเป็นล่อยหั่นแหละจ้ะพี่น้อง นี่แหละ เพิ่นให้ซื้อแพมเพิร์ส ให้ซื้อของกินของอยากให้ลาวนะพี่น้อง แม่น้อยก็ไปเอาเงินแต่วานนี่แหละเพิ่นส่งมากับพี่น้องเอ้ย มาอันแม่น้อยคาเวียกวานนี่ฮะ เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปนำ แล้วก็อันบ่ได้ซื้อเครื่องซื้อของให้ลาว แม่น้อยคาเวียก เวียกที่ว่าจำเป็นแท้ๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เพิ่นให้ซื้อไข่หนึ่งแต๊ะ เพิ่นบอกฮะ แล้วก็ซื้ออันแนวกินแนวอยาก ลาวก็มีอัน แม่น้อยก็บ่ได้ซื้อมาหยังหลายดอก ไปให้ลาวนี่ มีหมูหยองพี่น้อง แล้วก็นี่เบิ่งสิแกะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แกะก่อน แกะก่อน ถ้ามาผูกดีแท้เนาะแม่น้อยก็ ของใช้ลาวเลย ยาสีฟัน มีแป้งนัวเด้อจ้า แล้วก็มีสบู่หนึ่งแพ็ค มีแฟบ แพมเพิร์สผู้ใหญ่พี่น้อง แพมเพิร์สนี่ก็แพงแพงเลยพี่น้องเอ้ย 57,000 58,000 กีบ ก็ตกเป็นเงินบาทก็ 100 ปลายบาทนี่นะ แพมเพิร์สละล่านี่ 100 ปลายแล้ว แฟบบัดนี้ สบู่ ยาสีฟัน แป้งนัว ซื้อไปเทื่อละน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ให้ลาวเฮาก็ แล้วก็มีหมูหยอง มีไข่หนึ่งแต๊ะเด้อพี่น้อง ไข่หนึ่งแต๊ะ แล้วก็มีอันอาหารสดๆ เราอยากเฝอ เฮาก็ซื้อเฝอไปให้ลาวกินเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อเฝอให้ แป้งนัว ยาสีฟัน แม่น้อยก็สิขอขอบคุณผู้ใจบุญใจดีหลายๆ เด้อ น้องส้ม แล้วก็แม่นหยังพี่สาว ฮ้านแจ่วฮ้อน ผู้ ผู้ใจบุญหลายๆ เด้อ ขอบคุณแทนยายเด้อ ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือยาย ขอบพระคุณหลายๆ ขอให้บุญค้ำนำสู่เด้อ ให้สุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ แม่น้อยก็ดีใจ แล้วก็ที่ได้เป็นสะพานบุญให้ แม่น้อยก็สิได้บุญอยู่นำพวกเจ้าหั่นล่ะเนาะ <laughs> เนาะน้องส้มเนาะ ก็ได้บุญนำกัน ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้บุญค้ำนำสู่ อยู่ดีมีแฮง ของใช้ของสอย เฮาก็สิได้ไปเลยเด้อพี่น้อง บัดนี้ฮะ ไปเฮือนลาว อยู่เฮือนผู้เดียวเลย อันไปผู้เดียวนี่ล่ะ สิถือเครื่องถือของไปใส่กระต่ารถขี่รถจักรไปพี่น้อง ไปกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดเฮือนยายเลยเด้อจ้าพี่น้อง สุผู้สุคน แม่น้อยมาฮอดแล้ว ละ ผ่อนเสียงแน่ลูก มาฮอดแล้ว อันเฮาก็ได้ อันนั้นคือให้พี่น้องเบิ่งนะ นี่ ยาย เป็นจั่งใดมื้อนี้ โอ้ สบายดีลาวว่า <laughs> เด้ล่ะ ไปเอาถ้วยไปลูก ไปใส่เฟอให้ยายกินไป ได้เฟอเด้อ มาให้เจ้ากินนะยายเด้อ เป็นจั่งใดไคแน่บ่ โอ้ ลาวอยากจับมือพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากจับมือ เออ เออ ลาวดีใจ โอ้ย บ่ต้องไห้ยาย เฮามาช่วยเหลือเด้อ มาซื้ออันนี้หั่น เพิ่นซื้อให้ อันนี้หั่น แม่นหยังของผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อให้ยายเด้อยายเด้อ มีอันผ้าอ้อม โอ้ย ลาวจนไห้พี่น้องเอ้ย บ่ไห้ยาย บ่ไห้ยาย เพิ่นอยากจับมือเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นดีใจหลาย เป็นจั่งใดในอาการมื้อนี้ฮะ คือเก่าบ่ โอ้ย ลาวดีใจ <laughs> สิได้กินของกินแซ่บเนาะ เออ ได้กินของกินแซ่บ กินไข่ ได้แพมเพิร์สเฮาซื้อมาให้หั่นเด้ แพมเพิร์สอันแบบนุ่งเลยเด้อ นุ่งเลย เออ ไผซื้อให้เจ้าอันนี้แพมเพิร์สนะ เออ มา เอายายนี่ หมูหยอง อันนี้กะหมูหยอง แล้วก็เอาละ ลาเข้ามา เอาละเด้อ นี่เด้อ มีแพมเพิร์ส มีสบู่ มีแฟบ แล้วก็ไข่เด้อยายเด้อ โอ้ย ลาวดีใจ นมเหลืออยู่บ่ นมน่ะ เออ ลาวกินนมตัวอันแม่น้อยซื้อให้ลาวแหละพี่น้อง โอ้ย ยายบ่ต้องไห้ยาย ดีใจ เออ ละ น้องส้มเอ้ย ลาวดีใจ ลาวจนไห้ ลาวดีใจซื้อของมาให้ลาวเด้อ ไข่กระแตะหนึ่งเด้อ ให้ลูกหลานเฮ็ดให้กินเด้อยายเด้อ นี่ล่ะ มีแฟบ มีสบู่ มีหยังข้างใน เออล่ะ ไผซื้อให้อันนั้นล่ะ อันเพิ่นเบิ่ง เออ เออ ก็ของยายนั่นแหละ ลาวบ่อันนั้น ลาวบ่ได้ใส่ เออ ลาวดีใจหลาย เอาเฮ็ดเฝอให้ยายกิน เฮ็ดเฝอให้ เฮ็ดให้ลาวกินเด้อ ของกินลาวนี่ นี่ กินกับข้าวเด้อยายเด้อ เออ มื้อนี้หาเพิ่นกินฮอทดอกบ่ เออ เพิ่นกินฮอทดอก เพิ่นบ่มีของกิน เดี๋ยวสิซื้อซี้นแห้งให้อีกเด้อ เอาซี้นแห้งเนาะ มันง่ายเนาะ ยำได้บ่ยาย ซี้นแห้งยาย โอ้ย เพิ่นดีใจหลายเพิ่นก็จนไห้เด้อพี่น้องเอ้ย ลาวก็ดีใจ ลาวได้ของฝากของต้อน เพิ่นผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นอันฝากเงินให้ซื้อให้ยาย เพิ่นว่าซื้อไข่ให้ยายแน่ ซื้อของกินของอยาก เฮาก็ซื้อแฟบมาหยังแน่ ย่านว่าอันน่ะซักผ้าซักแพรเนาะ มื้อหน้าเฮาสิซื้ออันนั้นสิ้นแห้งให้อีกเด้อ อันน่ะสิมาเยี่ยมดุๆ ดอก บ่ต้องไห้ยาย ลาวดีใจพี่น้อง น้ำตาจนไหล <laughs> บาปลาว <laughs> น้ำตาลาวจนไหล บ่ไห้นะยายเด้อ อวยพรเขาแน่ยาย ให้เขาแข็งแรงสุขภาพ อ๋อ เออ โอ้ สาธุ ฮะ บ่เข้าใจดอก <laughs> บ่เข้าใจดอกเด้อพี่น้องเด้อ แต่บาปลาว ลาวก็ใส่แพมเพิร์สบ่เดี๋ยวนี้กะ เออ ใส่ให้ลาวเด้อ เออ บ่สิมาเบิ่งดอกเด้อยายเด้อ เออ เออ โดย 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 บ่เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ ลาวเว้ากันเนาะ อยู่กับหลานเนาะ หลานเนาะ สองคนบ่ลูกอยู่นำกันน่ะ
สาม
สามคนบ่ เออ อยู่กับหลานสามคนพี่น้องเอ้ย หลานนี่มีแต่เด็กน้อย เด็กน้อยหั้นแหละ เบิ่งลาวเนาะ ให้บาปลาวพี่น้องเอ้ย ในสภาพลาวก็นอน ได้เงินได้สิซื้ออันนั้นผ้าห่มผืนใหม่ให้เจ้าลาวแน่เนาะ
3 ปีแล้ว
ผ้าห่มเนี่ยได
บ่ อันห่มหาก็ออกมา
ลาวล้มเฮิงแล้วล่ะบ่นี่ ลาวนอนมานี่
ถือบ่เละ
บ่ได้
3 ปีนี้นะ
ลาวหาได เออ ลาวล้มลงมาใน 3 ปีเลยเด้อพี่น้องเด้อ 3 ปีเลย นอนอย่างเดียวเนาะ
นอนแบบนี้
นอนอย่างเดียวนี่ 3 ปีเลย เออ
มื้อละเป็นทำอินนะข่อยนี่
เออ เออ ละ ป้อนเผอลาวลูก ให้ลาวกินเผอ เฮาซื้อเผอมาให้ลาวกิน
ข่อยขึ้นมาว่าสิเว้าไปขึ้นเฮือนโล
ลาวดีใจ ลาวจนไห้ เฮาซื้อของมาให้ลาว มีอันน่ะผู้ อันนี้ฮะ ผู้เพิ่นช่วยเหลือจากประเทศไทย เพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อให้ยายเด้อ เพิ่นว่า เออ ป้อนเฝอลาวอีหล่ะ
ลาวกิน
ลาวกินได้หมดอีหยังกันเนาะ
ได้เบิด
น้ำแล้ว กาแฟเย็นเด้ กินได้บ่เขา
กินได้ โอ้
ได้บ่ โอวัลตินเนาะ เออ ลืมซื้อโอวัลตินฮ้อนเนาะ อันแบบให้เขาส่งให้เรากินเนาะ มื้อหน้าได้สิซื้อมาให้เอง เอายาย เอา มันเย็นแล้วบ่ฮะ
กินเองก็เป็นแล้วว่าโลด
เรายังบ่ทันอยากบ่ เออ เอา เดี๋ยวเอาแพรเช็ดให้เราแน่น่ะ เออ เอา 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 แม่น้อยก็เป็นมือของหันมือกล้องเองเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีมือกล้อง แม่น้อยเป็นมือกล้องเอง มาเยี่ยมยามยายพี่น้องเอ้ย เราก็ดีใจหลายก็จนฮ้องจนไห้ ได้ของต้อนของฝากเนาะนี่เด้ ซื้อมาให้ลูกหลานเรา ย่านเขาบ่มีหั้นนะ หมากเผ็ด เออ หมากเผ็ดบ่ได้ซื้อดอก แป้งนัว ยาสีฟอก ยาสีฟันเด้อยายเด้อ กับแพมเพิร์สเด้ ใส่ให้ลาวล่ะเอ้ย
อนามัย
สงสารลาว อนามัยลาว
ว่านี่ก็อาบน้ำ
อาบน้ำบ่วานนี่ อาบอยู่เทิงเฮือนแล้วเลยเนาะ
โจมไป
อาบน้ำนี่หั่น เออ
เพิ่นเอามาให้แล้วครับ อันนั้น
เอาเข้าไว้ให้ลูกเด้อ เอาเข้าไว้ไป อันนี้ไข่นี่เด้ ไข่นี่เฮ็ดให้ลาวกินนี่ ทอดให้ลาว เฮ็ดไข่ดาวให้ลาว เอาไว้นี่บ่ เออ เราจะเอาไว้ใกล้ๆ แล้วใด เออ
โอ้ย ห่วงคือไปสั่ง
เออ เอาไว้ให้ลาว ไว้ให้ลาว โอ้ย ยายเอ้ยเนาะ
ห่วง
เออ เออ โดยเพิ่นห่วงเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นได้ของเพิ่นก็จิบจับไว้อยู่ ไอ้บาปเรา เดี๋ยวสิซื้อชิ้นแห้งมาให้ลาวอีกเนาะ กับโอวัลตินเนาะยายเนาะ เออเนาะ เราบ่ย่ำเด้อ แข้วเราบ่มี เออ ไข่นี่ไข่แน่เนาะ
เออ เราบ้วนกิน
เออ เราบ้วนกิน เออ เอาออกก็ได้ เอาออกก็ได้ เพิ่นได้ของใหม่เด้จ้ะ ได้หมูหยองเลยเด้
ป้าอยู่ในหั้นเพิ่นก็สดกินเองเนาะ
เออ เออ เราสดเองบ่
กินเอง
เออ เรากินเองบ่
เราเอามือยุบกินเลยแหละ
เออ อันนี้ก็ไข่โลดนี่ ไข่นี่ก็บ่ายข้าวกินให้เรานำเนาะ
เรากินเองนะ
กินเอง
เออ
บ่ได้ป้อน
ฮะ เราปวดหมดแล้ว
บ่ คันแม่นตั้งแต่ทำอิฐกา
คันฮักษาเรา เราก็สิดีอยู่ ข้อยว่าเนาะ
เรานั่งได้ก็ไค
ของเราก็มีแต่เด็กน้อยอยู่นำ ปกติเราแล้วเนี่ย เบิ่งก่อนนี่ มีแต่นั่นเนี่ย เออ คำน้อยๆ นี่บ่
นะ บ่แม่นผู้นี้บ่อยู่นะ บ่โลดแม่นเนาะ
ไผอยู่อันอยู่นำลูก
กูขึ้นมาพ้อ
เออ
ข่อยขึ้นมาพ้อแล้วนอนล้มอยู่ในนี่แหละ ข่อยก็ขึ้นมาว่าสิไปเว้าขึ้นเฮือน ข่อยนะ อันปีนั่นน่ะ ปีละเป็นทำอิฐ
เออ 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 เออ
เดือน 4 เนาะ เราเป็น เดือน 4
หลานเรากันนี่นะ น้อยๆ นั่นเด้อจ้ะพี่น้อง
น้อยๆ
น้อยๆ นั่นแหละ ใหญ่ผู้เดียวแหละนี่ นี่แหละผู้ใหญ่ผู้เดียวนี่ผู้ใหญ่เนาะ ยายเพิ่นก็ได้ของกินแล้วก็เอาไว้เฮียงข้าง ดีใจพี่น้องเอ้ย ดีใจหลาย จนเอาไว้เฮียงข้างเด้อ ยายก็ได้ ดีใจบ่ยาย มีคนมาช่วยเหลือ จนไห้เนาะ หลานเพิ่นอาบน้ำให้พี่น้องเนี่ย อาบอยู่แจนั่นแหละ หามเราไปอาบน้ำเนาะหลานเนาะ
ใจเด้อ อยู่ดีมีแฮง อยู่ทางนั้นก็ได้
โดย
เออ
ขอบคุณเพิ่นผู้อยู่ประเทศไทย แม่น น้องส้มกับอันน่ะพี่สาวใจดี เพิ่นฝากเงินมาให้ ให้เฮาซื้อของซื้อหยังมาให้ ให้ยายซื้อไข่แน่ เฮาก็ซื้อไข่ซื้อแพมเพิร์สนี่แพงๆ ได้นี่ 100 กว่าบาทแพมเพิร์สนะ มีสบู่มีหยังแน่ เฮาย้านเขาบ่มีสบู่ใช้หั้นนะ มีแพมเพิร์สหยังแน่ ซักเครื่องให้ลาวเนาะ ลาวก็จนไห้ดีใจ มีคนมาเยี่ยมมายาม เอาคลิปนี้แม่น้อยก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องแม่น้อยแฟมิลี่นะเด้อพี่น้องเด้อ ลาไปก่อน ยายบ๊ายบายนะยาย
นี่ยายนี่
ยายบ๊ายบายเฮ็ดจังซี่ เออ ลาไปก่อน บ๊ายบาย ลาว่า
<laughs> หันเด้
บ๊ายบาย หันเด้